สวัสดีครับพบกับผมช่างพ่อบ้าน DIY นะครับ วันนี้จะพาทุกท่านมาเดินไฟนะครับ เข้าไปในห้องนี้นะครับ เป็นห้องเก็บของนะครับ ผมจะแยกจากท่อสีขาวบนเนี่ย เข้าไปในห้องนี้นะครับ ผมจะร้อยท่อสีขาวแล้วก็ไปตามคานตัวนี้นะครับ บนคานแล้วก็จะลงจากคานลงมาในห้องนี้นะครับ ลงเข้ามาด้านในนะ ลงมาจากข้างบนลงมาตรงนี้ แล้วผมก็จะติดตั้งสวิตช์ตรงนี้หนึ่งตัวแล้วก็ปลั๊กไฟสองตัวอยู่ข้างล่างนะครับ แล้วสวิตช์ไฟมันก็จะขึ้นตรงนี้ไปแล้วก็หลอดไฟจะอยู่ตรงกลางตรงนี้นะครับ แล้วผมจะเจาะจากข้างในออกมาตรงนี้นะครับ ใส่สวิตช์สองตัวไว้ตรงนี้ได้นะครับ ผมก็ลองเขียนผังคร่าวๆอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ ผมจะใช้ไม้บรรทัด ขีดก่อนที่จะตีกิ๊บนะครับ ทุกๆสิบเซนนะครับ เพื่อจะได้ตีตะปูกิ๊บหนีบสายไฟนะครับ ตอนนี้ผมตีกิ๊บหมดแล้วนะครับ เนี่ยกิ๊บที่เราตีนะ ประมาณนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็เอาสายไฟมาร้อยตรงนี้ได้เลย วิธีต่อข้อต่อตรงนี้นะครับ เข้ากับตัวกล่องบล็อกแยกไฟตัวนี้นะครับ แค่แล้วข้อมันก็หลุดนะครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วเราก็เอาตัวนี้นะครับ ตัวนี้มันเป็นเกลียวครับ แล้วก็ดึงมันออกมาอย่างนี้แล้วตัวตัวที่เป็นเกลียวเนี่ยให้ใส่จากข้างในออกมานะ เราใส่ข้างในได้เสร็จแล้วเราก็เอาข้างนอกเนี่ย เห็นไหม อ่าตอนนี้นะครับผมก็ต่อไฟตรงนี้ยังไม่เรียบร้อยแต่ว่าผมก็ ใส่กล่องแยกแล้วนะครับนี่อันนี้คือไฟตัวเมนหลักนะครับ ตัวสายตัวนี้ก็ไปทางโน้นนะครับ ตรงโน้นมีปลั๊กไฟอยู่ แล้วผมก็ต่อนี้เข้าไปในห้องเก็บของตรงนี้นะครับ ซึ่งอันนี้เป็นสาย วี เอ เอฟ นะครับ จริงๆถ้าร้อยท่อเนี่ยผมไม่แนะนำให้ใช้สาย วี เอ เอฟ นะครับ แนะนำให้ใช้แต่สาย ที ดับเบิลยู เอช อย่างนี้อย่างเดียวนะครับ แต่พอดีสายเนี่ยยังเหลือเศษอยู่นะ ผมก็เลยต่อนี้เข้าไปในห้องเลยนะครับ มันก็เชื่อมลงตรงนี้ไปตรงนั้นนะครับ เดี๋ยว นี่นะครับ พอมันมาจากข้างนอกมามาตรงนี้ แล้วมันจะเข้าท่อตรงนี้มาตรงนี้ มานี่มานี่นะครับ แล้วก็มานี่แล้วลงมาที่กิ๊บที่ผมตีไว้นะครับ ลงมาข้างล่างนี้ ตรงนี้กับตรงนี้คือมันเป็น กิ๊บนะครับ แต่พอดีผมไม่ได้ซื้อกิ๊บมา ผมก็เลยใช้ท่อประปาเสร็จๆนะมันทำเป็นกิ๊บจับท่อนี้นะครับ แล้วก็เอาใส่ ระบบท่อก็เป็นอันเสร็จนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็เจาะรูใส่พุกอะไรเรียบร้อยนะ รูเนี่ยผมเจาะสำหรับมีปลั๊กไฟตัวหนึ่งอยู่ด้านนอกด้วยนะครับ แล้วก็สายไฟผมก็เดินเรียบร้อยนะครับ เดินไฟตรงนี้เข้ามาที่หลอดไฟตรงนี้ก็เดินเรียบร้อยนะครับ เจาะรูตรงนี้แล้วก็เอาสายไฟสายดำกับสายแดงเนี่ย ทะลุขึ้นไปข้างบนเลยนะครับ ส่วนด้านบนนี้นะครับ ผมก็ต่อสายไฟเข้าเรียบร้อยนะครับ เข้ามานี่แล้วก็จ้ำเข้ามากับตัวหลอดเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราดูตัวหลอดนะ นี่นะครับ สายสีน้ำตาลก็คือสาย L นะครับ สาย L คือสายมีไฟนะครับ ส่วนสายสีฟ้าเนี่ยคือสาย N สายนิวตรอนนะครับ ก็คือสายไม่มีไฟนะครับ อันนี้เป็นปลั๊กมีอยู่สองเต้านะครับ ด้านหลังมันจะเป็นแบบนี้นะครับ สาย L สายลายก็คือสายสีน้ำตาลนะครับ แล้วก็เอาสายสีน้ำตาลมาใส่เข้าไปเลยนะครับ ใส่เข้าไปเลยนะครับเนี่ย มันจะหนีบโดยอัตโนมัตินะครับ ปลั๊กรุ่นใหม่นี่นะ ส่วนสาย N เนี่ยก็คือเป็นสายสีฟ้านะครับ เราก็ใส่เข้าไปเลยครับ ใส่ตรงนี้รูไหนก็ได้นะครับ มันก็จะหนีบอัตโนมัตินะครับ มันก็จะแน่นเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่มีสายกลางนะครับ เป็นสายสีเขียวอย่างนี้นะ ก็เอามาต่อตรงนี้เลยนะครับ เนี่ยเวลาตั้งก็ตั้งอย่างนี้นะ อันนี้รูเนี่ยขึ้นข้างบนนะครับ จ้ำโดย เอาสายข้างบนเนี่ยมาต่อข้างบนนี่นะ ใส่เข้าไปแล้วครับอ่าอย่างนี้นะครับ ส่วนสายข้างล่างเนี่ยก็ใส่ตรงนี้นะครับ รูไหนก็ได้นะครับ อ่านี่ แล้วก็จ้ำอย่างนี้นะครับ สายสีน้ำตาลเล็กกว่าตรงนี้มันก็จะมาตรงนี้นะครับ แล้วก็โผล่มาบนนี้นะครับ มาเข้าที่สวิตช์นะครับ แล้วก็ออกจากสวิตช์เนี่ยขึ้นไปบนหลอดไฟนะครับ สายสีฟ้าเล็กที่มันเป็นสวิตช์เนี่ย แล้วก็ต่อตรงจากสาย N ของตัวหลักตัวนี้เลยนะครับ ต่อตรงเข้าตรงนี้แล้วมันก็จะไปเชื่อมไปเชื่อมกันที่บนหลอดไฟนี้เหมือนกันนะครับ แล้วก็พันเทปด้านนี้เสร็จแล้วก็สามารถใส่กลับขึ้นไปได้เลยนะครับ เอาปลั๊กใส่เข้าไปเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่ฝาครอบมันนะครับ นี่นะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ อันดับสุดท้ายนะครับเราก็มาต่อไฟข้างบนนี้นะครับ ต่อไฟเข้าไปในห้องเก็บของนะครับ ก่อนที่เราจะต่อไฟนะครับเราก็เอาคัทเอาท์ลงก่อนนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะ อ่านี่นะครับก็หลังจากที่ผมต่อเสร็จแล้วนะครับ ก็จะได้ลักษณะอย่างนี้นะครับ โดยเอาสายสีฟ้ามาพ่วงกันอย่างนี้นะครับ สายสีน้ำตาลมาพ่วงกันอย่างนี้นะครับ สายเนี่ยสายมีไฟนะสายนี้สายไม่มีไฟนะครับ เสร็จแล้วเราก็พันเทปนะครับ นี่นะครับผมก็พันเทปเสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ยัดมันเข้าไป ลองมาปิดเลยนะครับ อ่าก่อนเปิดไฟนะครับเราก็มา เอาคัทเอาท์ขึ้นนะครับ ต่อไฟเข้ามาแล้วนะครับผมลองกดสวิตช์ไฟดูนะครับ นี่ปิดนะนี่ปิดแล้วเปิดนะครับ โอเคไฟเข้าแล้วลองเช็คว่าไฟมาหรือยังนะ โอเค ไฟมานะดูตัวนี้ โอเคไฟมานะครับ ดูข้างนอกนะเดี๋ยวเราดูข้างนอกนะ โอเค การเดินระบบไฟนะครับก็จบเพียงเท่านี้นะครับหวังว่าเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะเอาไปปรับใช้ได้นะครับใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับขอบคุณที่ติดตามชมครับสวัสดีครับ